แล้วตอนเลิกกันลูกเสียใจไหม อุ้ยหนูหัวเราะ
ตอน
<laughs> ค่ะ
นะ
เลิกกันเป็นข่าวนะจำได้
ดังดังเป็นข่าว
นาน
เป็น
ดัง
นานมากค่ะนานมาก
ข่าวเออ
แต่มันหลายปีแล้วเนาะ
ใช
ใช่ค่ะนานมากแล้วก็ไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อกันเลยคือต่างคนต่างใช้ชีวิตแล้วก็เหมือนงานมันก็ไม่ได้
่
มันก็ไม่ตรง
ชน
ไม่
กัน
ไม่ได้เจอกันด้วย
ได้มาเจอกันไม่ได้ตามอีวอีเวนต์ไม่ได้เจอกันด้วยแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
พอมาเจอกันในรายการรอบนั้นเป็นไงอะ
กำแพงเปิดกำแพงเปิดแล้วแบบ
ปั๊บ
ก็ต่างคนต่างหน้าเหวอกัน
ตกใจป่ะ
<laughs> หน้าก็คือในรายการคือเรียวเรียวมากค่ะ
อะไรคือหน้าจริงเลย
คือหน้าจริงมากคือเราก็แอบคิดอยู่ว่าถ้าหันหน้าไปเราจะทำหน้ากับเขายังไงดี
อ่า
เราคิดมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเหมือนกัน
ตั้งแต่แรกเหมือนกัน
ว่าถ้าสมมติวันเพราะว่ามันเป็นการเจอกันในรอบแปดเก้าปีเลยเหรอเนาะ
นานใช่ค่ะนาน
อืมใช่
เนาะแปดเจ็ดแปดปีนะลูกเนาะ
ประมาณนั้นน่ะแปดแปด
ใช่มันคงมีความรู้สึกแปลกๆบ้างว่ามันจะยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องทำหน้ายังไงดีนะ
ทำหน้ายังไงดี
เอออยากรู้
จะทักคำแรกยังไงดีนะ
ใช่
อะ
เฮ้ยนาย
ใช่ค่ะ
อยากรู้อยากรู้ว่าแบบ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมหนู
ทุกอย่างเลยค่ะ
ตอนตอนแบบกำแพงเปิดมาแล้วเจอแล้วตอนนั้นอะในใจอะมันมัน
ค่ะ
จะทักยังไงคำแรกกะว่าถ้าจบเพลงแล้วจะทักไงต่อ
ค่ะ คือตอนแรกเราคิดว่าเราก็ทำตัวไม่ถูกแล้วนะแต่ว่าเขา
อืม
เขาแบบเหมือนจะไม่ร้องเพลงต่อยิ่งกว่าเราอีกเราก็เลยแบบต้องมาร้องเพลงด้วยกันต่อให้จบก่อน
เออ
อ๋อเหรอ
เพราะว่ากลัวเพลงจะไม่จบไงคะ
เคยคิดไหมครับก็แพ้ปวดเรากรี๊ดแล้ววิ่งหนีเลย
ฮะ ไม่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 
เคลี้ยงไม้เคลี้ยง
ไม่ได้
เออ
ไม้
ค่ะไม่ได้
แล้วก็วิ่งหนีหนู
ไม่ได้
อ๋อเหรอ
คิดมาในที
ค่ะรายการเรียกเรามาแล้ว
คือตอนตอนเปิดปุ๊บเขาน่ะเหวอ
เขาเวอร์กว่าเรา
นี่ไงเขาเหวอ
เนี่ย
เขาชอบก้าเธอ